คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ถูกจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปดูกันเลยครับ
ฮะ
ตอนนี้เราลองเล่นทีมวินวอล์กวะ
แบนซุดซะแล้วก็
แล้วแบบอะไรก็แล้วก็
ชีวิตจะสบาย
คิงอ่ะแล้วก็เดาล้วงอ่ะดิ
อะไรนะคอนเทนต์ใช่ไหมทีมวินวอล์กนะ
เย้ โคตรแย่เลย
อ่าอ่ามันมีกี่ตัวลิกกิ
มีลิกกี้มีบอลตี้
บอนตี้
มีวีเวอร์
เอ่อมีแน็ก
มีแน็ก
มีแน็ก
เอ้ยมึงครบห้าป่ะวะเอ้ยมึงครบสี่ป่ะวะอีกคนนึงก็ต้องปวดหัวใช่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 เราสี่เราสี่ใน
ได้เลย
อ่าคลิปเลยเราอุ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วอ๋อกดข้อแรกของการ
อ๋อ
เล่น นี่ sniper เขาอัพพุมาช่วยน้องเลย
อะไรไม่เจอ
เฮ้ยกลัวแมลงมาดิวะ ไม่ดิวะ wind walk ดิวะคือคำตอบ damage ตั้งหนึ่งร้อย
เย้
ใช่ไหม
damage หนึ่งร้อยเลยนะเว้ย wind walk อะ
แล้วเราไม่ไปเคลียร์รูนข้างล่างเหรอวะ
นี่ไงข้างล่าง
เฮ้ยอแบนดอนตัวเดียวกระจอก
เลยเลยมึงห้าวเกินไปแล้วไอ้หนู
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
มึงจะเก็บเหรอเออมึงเก็บมึงเก็บได้ใช่ไหมชีวิตมึง
เฮ้ย
มึง <coughs> อีกคนทีโชว์เอ
เออ
เออ
อต่อใครต่อมันด้วย ไปแล้วว่า
ว้ายว้าย
ฮ่า
เออ
อย่าโอ้ยจอกเลยเหี้ย
เดี๋ยวกูออกไปซะเอง
ว่าเท่าเทียมอยู่
เออเออ อืม
ว้าว
อืมอะไรอ่ะมึงอ่ะทำไมอ่ะ ก็เจ๋งดีนี่ มีวอร์ดอะดิกูรู้กูสัมผัสได้
เฮ้ยเกินไป
นี่ชนเลยชนเลยเกินไปเปล่า
เออ มันก็เกินไปนี่
ปักวอร์ดเลย เอ๊ะเขาตั้งแต่คลิปให้อย่างนี้ก็ต้อง เจิม
ดึงเลย เฮ้ยฮอน
ได้ปะ เองรู้เรื่อง
อืมชน ชน
อ๋ออ๋อ
เออมันรอดตายว่ะ
ดีนายแม่งทิ้งเลยสัตว์
กูว่านะ
ดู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 
อาร์มจะสวนบนไหม
สวนได้สวนได้มาเลย
แต่เรา
เอาเอเดอร์นะ
ได้กำลังวิ่งไป
มันกำลังไปเนี่ย
เรากำลังไปประตูวับ มีวอร์ดวะ
อ๋อมีวอร์ดว่ะ
มีหมอด มันอยู่แถวนี้หรือมั้ง
หรือสวนไปเอาแม่งเลยไหม เฮียสเปคเนี่ย
เนี่ยสเปคอะไรเนี่ย นี่เนี่ย เออแชตเตอร์
ชอโอ้โห
โอ้โห
ดัตซึ
โน
มึงดูมันโปรยผงดิเฮีย
ผงวิเศษตาโล่ชูชีพ
ไอ้เหี้ยดัดกี่อันไว้ เอาบนกันเอาบนกัน
ไปไปไป น่าจะมีวอร์ดอยู่ปะข้างหน้าป้อม
เข้าเลยก็ได้นะเราว่า
ไป ถอยยาวอ่ะ
เอลเดอร์ฮะขวา
เอาเด้อเดี๋ยวเอาเด้อเดี๋ยว
โอ้
แงบ
โอเคโอเคโอเค
ขอวิชั่นหน่อย
โอ้โดนแท็ก
นี่
สวยถอยถอยถอย
ฉันจะเป็นเองซับเก้านั่นนะ
คนอื่นจะดีไหม
สเปกเตอร์ปะ
ลองดูเลย
นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยใครอะตรงนี้
สเปกเตอร์สเปกเตอร์
กำลังไปกำลังไป เฮ้ยไป
เอ้ยไอเฮียไปแล้วไอสัตว์
ตอนนี้
ไอเฮียมันจ้องกลางอยู่
เฮ้ยมึงไปโลกตรงกลางทำไม กำลังจะจุ๊บเหม่งเลย กำลังไปกลางสเปกเตอร์ กำลังจะไปล้วงสเปกเตอร์
ตัวฉันอยู่ไหนอะ
เอานะ
เอามันเอา เฮ
นี่แน้่ ผีชีพเพื่อชาติ
นี่ไงมึงอะไรของมึงอะ
นี่ไง
นี่แน่เอ้ยได้ เออแชตเตอร์ แอะ
ยังเออ
เอาแล้วมึงลงกลางดงทำไม ที่มีตั้งเยอะ มึงว่ามลงไปทำไมตรงนั้น
ผมนึก ผมนึกบอกไงผมชอบ sniper ตัวเนี้ย
ที่มีเป็นล้าน
ไปแล้วโว้ย
บอกแล้ว
ฉันกำลังวิ่งไป
มันมีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าหวาด
มันมีวอร์ดวะ
ได้เดี๋ยวฉันไม่ปักเอง โอ้ไม่ได้ละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเกินไป
เฮ้ย เนี่ยมึงก็เกินไปพะนุ่ม
ไปแล้วมันมันไปแล้ว
ว้าว
โอ้ยเจ็บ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  มันมีเบสเมลเลี้ยว
เดี๋ยวยึดโชว์เลย ตัวใครตัวมันเดี๋ยวว่าถอย โอ้ยหลับ
เฮ้ยพายุ ถ้าได้แล้วก็ เออสะท้อนไป
วิ่งหนีไอ้ตา
เฮ้ย
อูดัส
เป็นที่อะไรเป็นที่อะไร อืม
เอ้ยทีเดียวกัดมัน
อืม
เออ นัดนัดนัดมาดักมันดักมันดักตบทีมมัน
นั้นไม่อยู่นั้นไม่อยู่ เฮ้ย มี sniper ซูม แต่ไม่น่าตาย
ที่มันวิ่งไวอย่างว่าไอ้หมาเปรตไอ้สัตว์
ตามไปโชว์
ล่าสังหารทีมเราคือทีมล่าสังหาร
ตึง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 หายไปไหนวะเฮ้ย
นี่นี่นี่
ตึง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 
เฮ้ยเอเดอร์
ตึง
ตึงตึงตึงไปเลยเหี้ย
กลับมาก่อน
กำลังไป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 
ตึง
ได้ได้ได้
ไอ้โชว์
ไปด้วย
ไอ้เอาบอตตี้ก่อนเอาบอตตี้ก่อน
บอตตี้บอตตี้
ตึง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 นี่งงดิสัตว์กูกลับมาทำไมกูก็งงเหมือนกันหากูไม่เจอไอ้เหี้ย
เออ
หากู
ไม่ตีก็ได้ไม่ตีก็ได้ไหมล่ะแหม
ตีได้ปะ
ไม่ตีก็ได้
สเปกเตอร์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 
เอาไปเอาไป
สเปกเตอร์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 
สโล
เหี้ยเลยเนี่ยทีมเหี้ยเลยเนี่ย
มันรอดกันหมดได้ยังไงวะ
เออไม่มีใครตายเลยไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไอ้ดำเลย
ฟาร์มด้วยฟาร์มด้วย
เฮ้ยเฮ้ยจะมาเหรอจะมาจริงๆเหรอ
จะมาจริงๆเหรอเฮ้ยเกินไปเปล่าอ๋อ
ไปแล้วโว้ย
ไอ้จอ
เออ
สายลับน่ะสายลับน่ะเขาตายก็ตายด้วยกันหมด
เวลาเรามี เฮ้ยฉันกำลังจะโดนแท็ก
เฮ้ยมันเกินไปป่ะ
ไป
ปึ๊บ
ฉันกำลังตามไปเอเจนต์
สวนไหมอืม
ไอ้นี่
เฮ้ยอีเดียว
อ่ะฉันเจ็บ
นี่แน่มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วไปใต้เออ
ชนชนเอลเดอร์ไททัน
กูต้องออก
แชตเตอร์
ได้คนหนึ่งปะนี่
ไม่ทันหรอกนะมึงไม่รอดหรอกเพราะกูอ่ะเยอะ double dam ของมันวุ๊บ
เออ
โอ้แกไม่มีทางกูกดดูเพราะกูรู้สึกได้
เชิญมึงแท็กไปเลย
อ้าเออปิดวอล์กหนีไปละฆ่ามันฆ่ามันโชว์ฆ่ามันเหี้ยอยากได้
เชิญมึงแท็กไปเลยไอ้สัตว์
เกมนี้นี่คือ
กูกูอ่ะหน้าด้าน
แ
แกอยากได้ชีวิตของเอเจนต์เออแปดสิบหกเลยงั้นเหรอ
แปดสิบหก
สมองเอาเอาเอานี่ไหมเราเห็นใครบางคน
ไปสังหารคนกันไหม
ทุกคนรวมตัวทุกคนรวมตัว
มาหน้าปึ๊บ
เอามาหน้าเอามาหน้า
ทุกคนรวมตัว
นักเหล่าเอเจนต์รวมตัว
เราเอเจนต์รวมตัว
รวมตัวไม่ได้นัดหมายเนี่ย
ต้องมีใครสักคนหนึ่งโผล่แล้วว่าชื่อกู มันไม่ไป
เฮ้ยเฮ้ยหรือตรงกลาง
เอ้ย
อี
เอ้ยเอียด
ด ล้อม
เฮ้ย
เอ้ยเร็วไป
นายเร็วไป
ไอ้
เอ้ยหยุดนะหยุดนะ
เร็วไปหน่อย
โอ้ยออคิด
เอา ช่วยด้วย
ฆ่ามันโชว์ อืม
อ่ะ
เยิง
เอาเข้าพี่เออ
ชน วิ่งชน แวว
เอ้กูมีดิเคนไอ้สัตว์
แวว
โนมันดันใส่ก
ไอ้โชู วิ่งมาเรื่อยๆ
โดน
หยุดเดี๋ยวนี้
sniper ช่วยเราอยู่ sniper ช่วยเราอยู่
sniper กด E ยิงช่วยเพื่อน
ไอ้วอร์ด
เออเออ
ขอวอร์ดหน่อย
อี
<laughs> อ่าเอเจนต์
ไอ้วอด
อีหนี
นี่เนี่ยโดนดอนดอนมึงดอน โอ้ว ลาก่อน เนี่ย
เออ
นาทีของสายลับเสร็จสิ้น
เรียบเลย
เฮ้ยข้างล่าง
มัน warp นะ ข้างล่างเหลือสองไปเอา Elder Titan กัน
เอเจนต์เอเจนต์ เอเจนต์เอเจนต์เอาสเปกเตอร์เลยไหมล่ะ
หรือเอาเฮียเนี่ยแหละ
มึงบังอาจมึงคิดว่ามึงจะสู้พวกกูได้เหรอ
ออมนัด
มึงเผลอมึงก็โดนเหมือนกันแหละ
อ่า
ไม่ใช่พวกกูอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยกูหลับนานจังวะ
เฮ้ย เลนกลางเหรอ เอเจนต์อาร์มนายคิดว่ายังไง
พี่ครับพี่พี่จอมาแทงผม
ไปต้องต้อง ไป ไปช่วยเขาเขาเขากำลังเป็น The Flash ระวังเฮด
ได้เลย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 อาร์มได้เลยได้เลย
เฮด เฮดข้างบน
ตามก่อนละ
ได้เลย
วากวากมันมีวอร์ดวาก
เอเจนต์อาร์มเราต้องเฮ้ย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 เอเจนต์ต้องช่วยเหลือเอเจนต์ด้วยเอเจนต์ต้องช่วยเหลือเอเจนต์ด้วยกัน
ไม่ไหววะ เอาเลยละกันช่วยเหลือเอเจนต์ละกันละกัน ช่วยเหลือเอเจนต์ ช่วยเหลือเอเจนต์ด้วย
เอเจนต์ต้องช่วยเหลือเอเจนต์ด้วยกัน ไอ้เฮียยืนซูมอย่างนั้นเลยเหรอวะ
ทีเดียว เออ มันยืนตูแทนที่มันจะยิงมันตายไปนานแล้ว
เออถ้ายิงเราน่าจะที่เอเจนต์เราอีกคนนึงจะรอดนะ
เฮ้ยอาร์มนายกำลังจะมีสินะ smoke เลยนัด
มีแล้วสิบวิ
come on มาเร็ว
โอ้ยพี่ขอ
มาเร็วเร็วกว่านี้
แล้วก็ไม่กูเลยเหรอ
มาเร็ว
เดี๋ยวมานาก็ไม่มี
อันนี้กดลิมนะให้เลย
เดี๋ยวมีละ
กระ
ตามมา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 
อย่าไอ้ข้างบนน่ะไอ้ข้างบนมาเล่น
สองวิ
ตามมา
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวตามเดี๋ยวตาม
ตามมาตามมา
สามสองหนึ่งกดล่องหนแวบ
ทีมแม่งก็หลอนเอาเรื่องอยู่นะสัตว์แพ้ตีเราเนี่ย
ตื้อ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 
ไอ้มันมีวอร์ด
เฮ้ยกลัวเดินบนกลัวเดินบน
ด้านบนป่าบนนะครับ เฮ้ยข้างหลังข้างหลังมา
เฮ้ย
เออ
ไอหมอนี่
ตรงนั้น มีวอร์ด
ดี
เฮ้ยยึดมันกำลังยึด
ตรงนี้มีวอร์ด
แวบ
จบไปละ
แกไม่รอดแล้วไปเว้ย
เว้ยรอบสังหาร
ไอ้เหี้ย
เออมึงหาว่ากูไม่เจอหรอ
กูมีเงา
วันตี้ทำไมไม่แท็กเลย เอานี่เดี๋ยว
ขอทำการล่อ
ขอบคุณมาก
หยิบรูนด้วย
ล่อตีน
นะครับคุณเอ่อ
โอ้ โอ้
Discontent โอ้โหชื่อ
ลาก่อนนัดเอเจนต์
เอ
นัด
ไอ้เจนนัทโดนแท็กเบา
เจนต์นัท
โดนแท็กโดนแท็กโดนแท็กเย็นโดนแท็ก
งั้นนายวิ่งเลย
ลาก่อนเอเจนต์นัด
พวกเรา
มันมามันมาเต็มเลย
พวกเราจะจดจำนายตลอดไปเอเจนต์นัท
วิ่งไปเรื่อยๆเอเจนต์นัด
ถึงด้วย
โอ้ เอเจนต์นัทเรียบร้อย
ลาก่อนเอเจนนัท
ลาก่อนเอเจนต์นัท
โน่
คุณทำเพื่อชาติแล้ว
เอาสเปอร์ไป
คุณทำเพื่อชาติแล้วสินะเอเจนต์นัท เอาล่ะทุกคน
แหม่ของ
ผมว่าถ้าใครโผล่ข้างบนไล่ฆ่าแม่งเลย
ไปเลย
นี่ฮะเป้าหมายที่นี่คุณเกต
อ้า ว ผมว่าเราเจอเป้าหมาย มันเห็นแน่นอนโชว์ เอามันเลย
ฆ่ามัน
นายไม่มีทางเล่นรอดหรอกนะเป้าหมายนะเมื่อถูกเจอแล้วไม่มีทางรอด
งั้นผมขอความลิงเก่งก่อนเดี๋ยวผมตาม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเขากำลังเสริมมาระวังนะครับกำลังเสริม
รับทราบรับทราบ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูว่ามันเกินไปว่ะ
เกินไปอย่าฟาร์มอย่างเงี้ยเออ
โอ้โอ้โอ้เหมือนมีบอลตี้
เฮ้ยแท็กอะไรอ่ะ
โอ๊ย
เออกดนัดเลย
โอ๊ย
คือบอลตี้มันอยู่กลางไก่นัดเนาะ
ไม่ลองด้วยอ่ะ
เฮ้ยเอเจนต์นัดกำลังเออไม่ต้องการความช่วยเหลือละ
กูโดนแท็กกูโดนแท็ก
ถอยถอยถอยทุกคนถอย เฮ้ย
เฮ้ยเจอแล้ววัตตี้
ไปไหนอะ
ผมออกแมนต้าละ
แถวนี้แถวนี้
เป็นแมนต้าไปด้วย
กดเลย ไม่เจอ
เจอแล้ว ฮึบ
เฮ้ย เฮ้ย มันบังอาจทำร้ายเอเจนต์อาร์มไปเถอะ
มีวอร์ดบนเสา
ไป
มีวอร์ดบนเสา
ทำไร
ถอยด่วน
ไปละ
ดีทีดีที
โอ้ย
ดีทีดีทีดีที
ยังยังจะตามมาอีกเหรอ
ศัตรูมีเครื่องสังเกตการณ์
ศัตรูมีเครื่องรางยมทูต
แอดแอดแอด
ศัตรูมีเครื่องสังเกตการณ์ อยู่นี้
ผมขออนุญาตฟาร์ม
อะไรนะเอเจนต์นัทต้องการที่จะ ใช้ช่วงเวลาพักหยุดพักผ่อนเลยนะ
จะฟาร์มละ ถูกต้องแล้ว
ได้เลย
รีบกลับมาพร้อมกับภารกิจใหม่นะ
ฉัน ใช่ที่ผมพูดมันก็มีเหตุเอเจนต์นัท
ถูกต้องแล้ว
ว่าคุณกำลังจะโดน
คิดมากอ่ะ
ไปแล้วเว้ย
อุ้ยเยอะเยอะเอเจนนัทดีทีดีที
ไอ้เหี้ยกูปวด
พื้นที่ภาคใต้มีความรู้สึกมีการเคลื่อนไหวผิดปกติ
รับทราบรับทราบเดี๋ยวจัดการทางภาคเหนือให้ ภาคกลางเป็นยังไงบ้างเอเจนต์โชว์
อุ้ย อุ้ยนกนกนกบอลตี้ นี่เนี่ย
ตรวจพบการลักลอบขนส่งของ
เอเจนต์โชว์ได้เห็นการส่งของอย่างนั้นเหรอ
อาจจะมีการลอบค้าอาวุธ
โลผ่านว่าไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าแล้วไปดีกว่า
ชิ้นใหญ่เร็วๆนี้
รถใหญ่ <laughs> มีคนส่งของรถใหญ่ตรงนั้น
แล้วมันกำลังพุ่งไปเลยบน
พื้นที่อันตรายภาคใต้ภาคเหนือนะครับระวังนะครับ
แอดแอด
คุณไม่ต้องห่วงผมหรอกนะครับเอเจนต์นัทเพราะว่าผมมีลิงเคนยังไงล่ะ
ไอ้เหี้ยเราออกอีเชียกันกี่คนเลย
<laughs>
บอกเลยนะ
กูจะรั่วไอ้เหี้ย
เพราะสิ่งนี้คือสิ่งที่ดียังไงล่ะเอเจนต์โชว์ สนใจทำภารกิจหรือเปล่า ผมซื้อภารกิจมาแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พบคนบุกรุกลำน้ำ
ภาคกลางวะ
มันเยอะมากเลยนะแต่มันมีอาวุธหนักด้วยนะครับ
เรามีอาวุธหนักกว่า
เขามีน้ำอมฤตกันนะครับระวังนะครับ
นี่นี่
โอ้
ผมว่าผมสามารถไปแจ้งกับพวกคุณได้ละ
หายตัว ผมใส่เพื่อคุณแล้วผมก็วินวอล์กหนี
เอาปะ
ใช้ให้เต็มที่เลยครับพวกกูวิ่งวนรอบๆมึงรอมาดัดหมด
ว้าว
อะไรกันเห็นฉันได้อย่างไร
หนีแล้ว Agent โชว์ retreat retreat
Agent อาร์มถอยมาก่อน
ถอยแล้วครับถอยแล้วครับไม่อยู่แล้วครับ
Agent โชว์ retreat retreat
เออมือ sniper ลูกแม่น้ำนายเรากำลังจะตายในไม่ช้า
เออ เออเออ เออเออ
หน่วยสอดแนมเราตายแล้วครับช่วยสอดแนม
เออ ผมต้องการเรือผมต้องการเรือ ผมไม่ได้แค่นั้นไม่พอผมขอ
เอา Agent นัททำไมคุณถึงไปตรงนั้นล่ะ
ของเบิร์ครบ เพราะผมไปฆ่าคนมาไงครับ ผมขอเออคนเพิ่มเพื่อจะซื้อแมนต้าครับ
คิดหรือว่าจะหาผมเจอนะ
มันอาจจะเจอแล้วก็ได้นะ
อาจจะเจอแล้ว
ไม่ ไม่นะ
มันเจอแล้วล่ะนะ
ภาพภาพนั้นเลยฮะภาพผมโดนเมื่อกี้เลย
Agent โชว์เราต้องการคุณ
ฉันกำลังไป Agent ตะ
ตายแล้ว
ทางข่าวสารพวกเราจะแตกแล้วนะครับเชฟ
จัดการมัน Agent โชว์นายทำได้ เชื่อผมคุณทำได้ Agent อาร์มฝากพลีชีพให้ด้วย
อะไรนะพีชีพอย่างนั้นเหรอ
จังหวะนี้แหละ Agent อาร์มปฏิบัติภารกิจ
นี่แน่
มันมัน
มันปองมาแล้ว
มันมัน
ปึ๊บไม่ให้
มันมีวอร์ด
เอเจนต์นักกำลังเกิดเอเจนต์นักกำลังเกิดถ้าจะบวกกันก็
แท็กอะไร
Agent นัด
พร้อมเสมอ
support ด้วย
เออไม่มีเหี้ยอะไรเลย
สายสื่อเรายิงอะไร
เอ่อ
ยิงเพื่อ ข่มขวัญศัตรูครับ
สายสืบเรา ยิงเพื่อเอ้ย
ไอ้ต้องบอกว่านี่นี่หน่วยเรนเจอร์
นี่ตัวจริงเนี่ยตัวจริง ได้เวลาแล้วล่ะผมว่า
เออข้างหลังครับท่านครับ
ผมว่าต้องได้เวลาเอาดูหน่วยสอดแนมเราสิ
โดนแท็กนะครับ
ผมโดน
ตัว
ฉันกำลัง
หลับครับ
ไหนครับ
ไป
บอกนั่นรอเบสเมลหมดก่อนครับแอะ
ผมขอถอนกำลัง
ได้ครับ เออ
ขออนุญาตวิ่งหนี
หนีก่อนครับ
บิ๊กทางผม เอเจนต์นัทบิ๊กทางผม
ได้ได้ได้
อะไร ลิเคนไร
ถอยมาถอยมาถอยมา
วู้ฮู้
retreat retreat
ดีที่ดีที่
การต่อสู้ตรงๆไม่ใช่วิถีสายลับนะครับทุกคนกรุณาถอยนะครับ
ใช่ ตอนนี้เราต้องถอย เออเหมือนว่าทางฝั่งของฝั่งนู้นเขาจะ
ภาคใต้เริ่มมีปัญหาแล้วครับก็เราจะเกิดไปแล้วครับ ตกนรกเลยนะครับ
เหมือนเขาจะไม่หยุดเลยฮะ
ผมอ่าเพิ่งหนีมาจากภาคใต้เพราะงั้นแล้ว
โอ้
เออคุณระวัง
เขาแท็กผมด้วยล่ะ หยุดนะ คุณคิดจะทำร้ายผมอย่างนั้นเหรอผมนะวิถี
ล้างไม่ได้ออกเลย
นี่นี่วู้ฮู้ ไม่นะ agent เอาเอาเอาไม่ใช่ agent มึงเป็นใครเนี่ย
กำลังทนอยู่อ่ะไม่ไหว
โอ้โดนลิงเคนโดนเออ อ้าวอ้าว
โอ้โหตัดสวยสวย เฮียกองทัพกระดูก
เฮ้ย
ทีเดียวครับ เออ
สู้ๆครับทุกคนผมกำลังใจให้
แย่ละ เออ เอเจนต์โช คุณจ้า
โอ้
ผมโดนธรณีสูบ
ตัว
ได้นะไปล่างได้นะเรากูเกิด
ตัวศัตรูอยู่ข้างล่างนี้
ข้างบนครับมีศัตรูนะครับ
ยังไงครับ
เดี๋ยวเวลยี่ห้ากูก็จะเฮ้ย
เฮ้ย
ฆ่ามัน
โน
ผมจับเขาไว้แล้วครับ
โอ้โหไม่ทันโดนไปฆ่ามัน
เอเจนต์นัทเอากับผมก่อน
สวยครับ
ไปเจอกัน
เจอกัน
นั่นแหละตัวจริงอ่ะ
แลกชีวิตไปครับถอยก่อนครับ
คิดว่าจะตามผมได้อย่างนั้นเหรอ อุ้ย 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 ไอหมอนั่น
อุ้ยเขียว ระวังธรณีสูบนะครับอย่ายืนบนธรณีนะครับ
ไอ แวว
ตามไม่ในชื่อ
โอ้
ผมมาแล้วเอเจนต์โชว์
บอกนะครับว่ามันบวชอีกแล้ว
จับเลยจับเลย
ที่อะไรครับ
ไม่นะเอเจนต์โชว์
โนเอเจนต์โชว์ buyback ไม่พอ
เอเจนต์ทักอะไรจะตาย
ไม่นะ
ฆ่ามัน
สู้เขาครับเอเจนต์อาร์ม
กำลังถ่วงเวลาให้อยู่นะครับรีบเกิดนะครับ
ไม่ให้หรอกตัวนั้นน่ะ เอเจนต์นัทเราต้องการ
ครับผมไม่เห็น
ว้าว
ตามมา
ถือว่าเอ็ดวะ เอเจนต์โชว์เกิดแล้ว
รับทราบ
ครับผมต้องการความช่วยเหลือเปลี่ยน
โอเค
อ่า
วิ่งหนี
โดนที่อะไรวะ
ฉันด้วย เออ
อ้า
ผมจดจำคุณตลอดไป
เมเด้เมเด้เมเด้ว้าวขโมย
เออ เอเจนต์โชว์
เมเด้เมเด้
โอ้เจ็บเจ็บที่หายนะครับ
เอเจนต์โชว์ได้จากไปแล้ว
และพวกเราจะจดจำเอเจนต์อาร์ม
เออโดนกระทืบคาพื้น
ยิงหนงตรงเก่งอ่ะ
ชิงชงชังเช
เออฉิงเรือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปป่าไปดีกว่า อ้าว
เฮ้ย
อ่า อ่า
หายตัว เอเจนต์โช
เอเจนโช เอเจนโชลำบากแล้ว
อะไรอ่ะ
จับได้แล้วครับ สังหารนะครับ
คุณทำได้ดีมากเอเจนต์นะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณจริงๆเฮ้ย
ไอหมอนี่กำลังจะมาเฮ้ยไม่มา
เช็ค
ตันแล้วครับ
เอาครับเอาครับ
เอาครับเอาครับ ไม่มีทางหรอกครับสู้ไม่ได้หรอกนะ
โอทีนะครับ
ผมจับไว้แล้วครับเอเจนต์โช
ข้างหลังแล้วครับ
เอเจนต์นัทเออเออเออ
มีม้า
ไม่เห็น
มีม้าโทรจันทร์กำลังวิ่งมานะครับ
ไม่เห็นที่อะไรเลย
ไหนอะ
ขอทำการรีเลือด
ไม่ไหวเข้ามาในระยะครับ ระยะป้อมหน้า
จับไว้แล้วครับ
ผมหลับครับผม
ไปเติมเลือดให้มัน
แล้วทำไมถึงไปเติมเลือดให้ครับ
นั่นไม่ใช่หน้าที่ของผมครับ
โอเคครับผม
กำลังอยู่
ไม่ อุ้ย ไอ้เหี้ยมันมีเขียวกี่ตัววะนะไอ้สัตว์
โอ้หายตัว สองตัวสองตัว
ของตัวครับ
วอร์ดเต็มสี่อันนะ
สบายใจแล้วครับ support
เอ้ย เกินไปพนุม
sniper support
ถอยมาครับถอยมาครับ
ใครใครใครทำไรใครทำไรใครทำไร
เอเจนต์โชว์เราต้องการ
โอ้โห
เอาผมกำลังไป
ช่วยด้วยครับอ่า
Agent อาร์มี buyback หรือไม่โอเคไม่มี
ไม่มีครับ
เออผมต้องการ ความช่วยเหลือ
ถึงแม้จะแพ้ครับแต่องค์กรสายลับเราต้องไม่แพ้ครับฆ่าสายลับมันครับ
องค์กรของเรา
ฆ่าสายลับมัน
ปิดชีพสารพัดอยู่นี่
ฆ่าสายลับมันเดี๋ยวนี้นะครับเราจะไม่ยอมให้องค์กรมันชนะ
ผมอยากจะบอกว่า ถึงเราเลือกตัวยี่ใหญ่มาอย่างนี้แต่เราก็จบภายในหนึ่งมันเราทำให้มันจบภายในหนึ่งชั่วโมงได้ถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมมากนะครับ
Hello, so let's go battling you.
เป็นเที่ยวเลยเหี้ย
I want.